เปรียบครูเป็นเช่นเทียนเปล่งแสงส่อง พัฒนาศิษย์ทั้งผองทั้งชายหญิง ทุ่มอุทิศกายใจไม่ประวิง ครูสร้างสรรค์ทุกสิ่งยิ่งกว่าเทียน ครูชี้แนะแนวทางอย่างจริงแท้ อุดมการณ์แน่วแน่แม้เกษียณ มิใช่เป็นแค่ครูอยู่โรงเรียน ไม่เคยเปลี่ยน ความเป็นครู อยู่ยืนยง
จริงๆแล้วทุกคนต่างมีหน้าที่แต่ของครูเนี่ย บางทีหน้าที่มันหมดไปตั้งแต่เกษียณอายุแล้วครับ ครูคิดว่าจริงๆแล้วมันหมดหน้าที่สำหรับความเป็นครูของครูยัง
ไม่หมดอ่ะ ก็เขายังเรียกผมครูตลอดนะ ไปไหนก็ครูเจนครูเจนก็รู้ครู คำว่าครูไม่ตาย ไปจากเรา
ที่คุณครูทำอย่างเงี้ยจริงๆแล้วคุณครูมีความมุ่งหวัง กับผลลัพธ์ในการทำงานแบบนี้
ไม่เคยมุ่งหวัง ว่าจะต้องได้ผลลัพธ์ตอบแทนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้มุ่งหวัง อย่างเช่นที่ผมทำเนี่ย ไม่ใช่หวังว่าจะหาเสียง ไปสมัครไอ้โน่นไอ้นี่อะไรเป็นไอ้ข้าราชการท้องถิ่นอะไรต่างๆไม่มี ไม่เคยหวังแม้ว่าบางคนเขามาติดต่อได้ซ้ำนะให้เป็นสทไปแล้วมั้งไม่เอาผมไม่เอาผมทำอย่างนี้เนี่ย พอแล้ว เป็นความสุข เป็นความสุข เป็นความสุขใจ ยืดชีวิตให้ ต้องมีศิลปะการใช้ อย่างเช่นผมเนี่ยสมมุติเด็ก ทำผิดนะผมจะบอกเลยอ้าวเนี่ยเธอให้ครูเคี่ยนกี่ที บางคนบอกทีเดียว ครูเจนบอกทีเดียวไม่ตี น้อยไปเธอต้องพิจารณาโทษเธอทำไม บางคนก็อ่ะงั้นให้2 หรือ 3แล้วแต่เนี่ย
อืม
เราก็ตีตามนั้น บางทีถ้าผิดมาก6 ป้าบเนาะ
อืม
6 ป้าบ แต่ผมตียังมีศิลปะ ตี2 ทีก่อน
อืม
ที่เหลือดูให้โอกาสถ้าสัปดาห์นี้เธอไม่ผิดอีกนะครูยกให้กูไม่ตี
อื
ฮะ
ม
มันอย่างนั้น
ไม่ใช่ตะบี้ตะบันตี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช้เหตุใช้ผลแล้วก็ให้โอกาส
ใช่ดิให้เขากล้ากลับตัวหรือให้เขาทำดีขึ้นมาบ้าง เราจะเห็นถึงคุณค่าการทำดีเนี่ยมันมีผลถ้าตีด้วยอารมณ์ไม่ดีไม่ได้ เสียเด็กก็เกลียดครู โอ้ผู้ปกครองก็พานเกลียดด้วยเหมือนเนี่ยเด็กบางคนเนี่ย ตอนเด็กๆนะเก่งไม่ได้เกเรและไม่เรียนกว่าจะรู้สึกตัวโตขึ้นมา อนาคตไม่มี เนี่ยกว่าจะรู้สึกตัวมันสายเสียแล้ว ก็เพราะว่า ขออภัยไม่ได้บังอาจเอื้อม เราเดินตามรอยพ่อ คืนเข้าให้สังคมทำดีเพื่อแผ่นดิน ยอมปิดทองหลังพระ เพราะเรายังรับเงินหลวงอยู่ เราจะได้คืนมั้ง คืนกำไรให้สังคมมั้ง เพราะว่าผมคิดว่าไอ้ความรู้ความสามารถคนเนี่ยยิ่งอมมันยิ่งหาย ยิ่งคายมันยิ่งอยู่